ขอต้อนรับสู่ Digital Marketing Nerd Podcast by The Flight 19
สวัสดีครับ อยู่กับ Digital Marketing Nerd Podcast EP ที่ 80 นะครับ อยู่กับผมเบิ้ลณรงค์ยศและ The Flight 19 Agency เช่นเคยครับ วันนี้ก็มีแขกพิเศษนะฮะ เป็นเจ้าของกิจการนะครับ นะฮะที่ ทำเรื่องของ Marketing เองไม่ได้เฉพาะ Digital Marketing นะฮะ ก็คือ Marketing ทั้งหมด แต่จริงๆก็คือทำทุกอย่างอะเนาะนะครับ ขอต้อนรับคุณบินครับ คุณบินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ คุณบินแนะนำตัวนิดนึงครับ ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
สวัสดีครับ ชื่อบินรัชตะจัญญาภักดิ์นะครับ ตอนนี้ก็เป็น เรียกว่าเป็น managing director ของ A Little Something แล้วนะครับ เป็นโรงเรียน
ครับ
สอนเด็กทำอาหาร
ครับ
ครับ
ก็เป็นผู้ก่อตั้งเนาะ
ใช่ครับ เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง
นะครับ แล้วก็บริหารอยู่ตอนนี้
ใช่ครับตอนนี้เป็นผู้
นะครับ A Little Something ก็เป็น ที่คุณบินบอกนะครับ เป็นโรงเรียนสอนทำอาหารสำหรับเด็ก
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ แต่ตอนนี้มีกี่สาขาแล้วครับ
ตอนนี้ก็มี6สาขาแล้วครับกำลังจะเปิดอีก1สาขา
โอ้ย
น่าจะประมาณต้นปีหน้า
เปิดมาก็ปีนี้ได้
10 ปีแล้วครับ
10 ปีแล้วนะครับ ดีเลยครับ เพราะว่าเท่าที่ผมทราบเนี่ยคุณบินก็เป็นคนที่เรียกว่าทำแทบทุกอย่าง ใช่ไหมฮะ ตั้งแต่ดูเรื่อง operation นะฮะดูเรื่องเงิน ดูเรื่องคน แล้วก็แน่นอนเรื่องของmarketing นะฮะ
ใช่ครับก็จริงๆต้องเล่าก่อนว่าในส่วนของโรงเรียนเองเนี่ยครับเป็นทำเป็นรูปแบบแฟรนไชส์
ครับ
ก็คือเราจะมีสาขาของเราเองแค่1สาขา
อ๋อฮะ
อีก5สาขาก็จะเป็นรูปแบบแฟรนไชส์หมดเลย เพราะฉะนั้นการตลาดเนี่ยมันก็จะต้อง ทำให้มันเหมาะสมกับทั้ง 6 สาขาเนาะไม่ใช่แค่เฉพาะสาขาใดสาขาหนึ่ง
ทุกแฟรนไชส์ เข้าใจ ก็คือเหมือนเราเป็นเขาเรียกอะไรนะเหมือนเป็น HQ ใช่ไหมเขาเรียก HQ ป่ะฮะเป็น headquarter ป่ะถึงสาขาใหญ่เอาเป็นส่วนกลางอ่ะเขาเรียกให้ถูกเอาเป็นส่วนกลางที่เราต้องทำ
เราเรียกว่าส่วนกลางแล้วกัน <laughs> อย่างนี้
marketing ให้กับ แฟรนไชส์ทั้งหมดด้วยถูกไหมฮะเวลาเราทำเหมือน
ใช่ครับใน
branding หรือ awareness ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็เราจะเน้นในส่วนของ ก่อนหน้านี้จะเน้น awareness เยอะ
ครับ
มากแต่ว่า หลังๆก็จะพยายามจะสร้างให้เกิด conversion <laughs> จริงๆเพราะว่าการที่ จากออนไลน์ไปออฟไลน์มันก็มีความยากอยู่ระดับหนึ่ง
ครับเดี๋ยวลง detail เรื่อง conversion อีกที อันนี้เอาเบื้องต้นก่อนฮะตอนนี้
ได้เลย
ด้าน Digital Marketing เนี่ยตอนนี้มีทำอะไรบ้างครับสำหรับ A Little Something
ก็ถ้าในส่วนของดิจิตอลก็จะมีตัวเว็บไซต์ของเราเองอยู่แล้วนะครับแล้วก็
ครับ
เราก็จะมีในบล็อกส่วนบล็อกด้วย
ก็มีผู้บทความครับผม
ซึ่งจริงๆใช่ครับแต่ว่าจริงๆก็หลักๆก็คืออยู่ใน Facebook นี่แหละครับ
Facebook เป็นหลัก
Facebook เป็นหลัก
ก็คือเป็น Facebook แล้วก็เป็นเว็บไซต์ของตัวเองเนาะ
เว็บไซต์แล้วก็มี Instagram แต่ Instagram ก็
Instagram
อาจจะยังไม่ได้เน้นมากเท่าไหร่
ฮะ
แล้วก็ในส่วนของ Line แอดค่อนข้างสำคัญมาก
อ๋อมี LINE แอดด้วยนะ ฮะ
Line Official Account ก็ อันนี้ทั้งในเชิง broadcast ออกไปแล้วก็ในเชิงการบริหารลูกค้าด้วยเช่นจะคุย
โอเค
มีแอดมินตอบ
เหมือนเป็นนะทำหน้าที่เป็น CRM ประมาณนั้น
เป็น จริงๆก็ให้ข้อมูลลูกค้าจนถึงปิดการขายเลย
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
<laughs> ก็ปีนี้พยายามจะพัฒนาให้สามารถปิดการขายจากส่วนกลางได้เลย
อ่าอ่าเยี่ยมเลย
ซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนว่าเราก็มี LINE แอด ของแต่ละสาขาอีก
อ่าครับ
ซึ่งก็จะมีความ
อ่าแต่
ตรงนั้นเขาก็จะเหมือนขายหน้าร้านอยู่แล้ว
อ่าครับแต่ส่วนกลางก็เหมือนทำหน้าที่เหมือนปิดการขายให้กับสาขาอื่นด้วยเช่นถ้าเกิดเขาถามมาทาง LINE แอดใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ โอ้ตอนนี้ยังไม่ถึงกับปิดแต่ว่าเราสามารถให้ข้อมูลของสาขาได้เสร็จแล้ว
อ๋อยัง ครับ ว่าเขาใกล้ที่ไหนสะดวกไปเรียนที่ไหน
อืม
นะฮะ
รอบเรียนเป็นยังไง
โอเค
เสร็จแล้วเราก็จะโยนต่อไปให้ที่สาขาว่าอ่ะงั้นติดต่อคนนี้ไปนะเขาสนใจรอบนี้รอบนี้รอบนี้อะไรเงี้ย
ครับ อืม อย่างนี้แสดงว่าแต่ละ role ของแต่ละแพลตฟอร์มอย่างนี้ค่อนข้างชัดเมื่อกี้ที่คุณบินบอก LINE เนี่ยก็ทำหน้าที่อย่างที่บอกนะฮะติดต่อลูกค้าด้วยนะฮะแล้วก็ทำหน้าที่ในการทำ awareness ด้วย ถูกไหมฮะทีนี้
ใช่
Facebook แน่นอนเป็นหลักก็คือเรื่องของ awareness แล้วก็
ใช่ฮะ
มีอะไรบ้างฮะที่ทำอยู่ตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็จะมีทำในส่วนของ media ของเรียกว่าอะไรคอนเทนต์ของ โรงเรียนเองเช่นทำ
ครับอืมอืมครับผม
cooking video ทำคอนเทนต์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำอาหาร
อ่าครับ
รวมถึงไปคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับเด็กด้วย
อ่าโอเคจริงๆมันก็คือเรียกว่าเป็น
อะไรเงี้ย
branding content เนาะถูกไหมเป็น branding communication แบบหนึ่ง
ใช่ครับแต่เราก็มีเปิดรับลูกค้าที่สามารถเข้ามาสปอนเซอร์
อ่าครับ
cooking video ได้ด้วยเช่น
อ่านี่เริ่มเห็นหลายหลายเจ้าละ นะฮะ
ใช่ครับก็ตรงนั้นก็จริงๆมันเหมือนเป็นการ ร่วมกับโรงเรียนมากกว่าซึ่งบางแบรนด์เนี่ยเขาก็จะเข้ามาร่วมในเชิงออฟไลน์ด้วยเช่นมาสปอนเซอร์วัตถุดิบบางอย่าง
อืมอืมอืม ครับ โอเคแชร์ได้ไหมฮะล่าสุดมีแบรนด์อะไรบ้างฮะที่มาทำคอนเทนต์กับทาง A Little Something
ล่าสุดจะเป็นแบรนด์ Imperial อะครับก็แต่นี้จะมาในรูปแบบ
อ่าครับ
Cooking Video อย่างเดียว
อืมอืมฮะ
ฮะแต่ก่อนหน้านี้ก็จะมีในแบรนด์ของน้ำตาลชื่อว่าสดา
อ่าครับ
อาจจะไม่ค่อยคุ้นกันเท่าไหร่
โอเคครับ
เออก็อันนี้เขาก็จะมาสปอนเซอร์น้ำตาลให้กับทางโรงเรียน
อ่าโอเค
เป็นเวลา 1 ปีเลย
อ๋อโอเคฮะฮะ
ซึ่งเราก็ทำคอนเทนต์ตอบเขากลับไป
อืม
ทั้งในเชิงออนไลน์และออฟไลน์อะไรเงี้ยครับทำให้
งั้นแสดงว่าพวกคอนเทนต์ที่เราทำกับแบรนด์เนี่ยก็แน่นอนนอกจากจะสร้าง awareness ให้ทั้งฝั่งแบรนด์แล้วก็ฝั่งของเราเองแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเราเป็น media ไกลๆด้วยมั้ยก็คือเหมือนเราเป็น media ที่ทำผลิตคอนเทนต์ให้กับแบรนด์นี้อย่างนี้คุณบินก็คือคิดค่าทำด้วยถูกไหมค่าคิดค่าทำค่า production
ใช่ครับก็มีค่า
อ่าครับ
production มีค่าคือบางอย่างที่เข้ามาสปอนเซอร์วัตถุดิบอย่างเงี้ยครับเราก็มีถึงขั้นไปว่าคิดเมนูพิเศษขึ้นมาให้เฉพาะกับ
โอ้ อ่า
แบรนด์นั้น
อันนี้น่าจะเป็นอันที่แตกต่างกับจากที่อื่นสมมติว่าไปลูกค้าไปจ้างเอเจนซี่เอเจนซี่น่าจะไม่สามารถทำคิดสูตร search อะไรเองได้เนาะก็ต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญ
ๆใช่ครับ
sub ต่อแต่ว่าของ Little ก็หมายความว่ามาถึงปุ๊บก็ แน่นอนมีคนคิดเรื่องสูตรให้มีครีเอทีฟคิดให้ว่าจะทำอย่าง Cooking Video ตัวนี้จะทำออกมายังไงถูกไหมฮะมีทีม production ถ่ายทำเองด้วยใช่ไหมฮะเท่าที่ผมเข้าใจ
ใช่ครับ ใช่ครับก็มีทีมถ่าย
แล้วก็ทีมตัดต่อเอง
ใช่ครับ
เรียกว่าครบหมดเลย
in house เลย
โอเคอ๋อก็คุณบินก็คือตั้งใจว่าจะ invest เรื่องของ in-house production ตรงนี้
ใช่ครับเพราะว่าเราก็
อ่าอย่างนี้
plan ที่อยากจะทำออกมาค่อนข้างสม่ำเสมอตอนนี้ก็ทำอยู่อาทิตย์ละตัว
ครับ อ๋ออย่างนี้พอจะเล่าย้อนนิดนึงได้ไหมครับว่าทำไมถึง ในฐานะถ้าที่เราเป็นโรงเรียนเนาะทำไมถึงวันหนึ่งตัดสินใจลุกขึ้นมาว่าเฮ้ยเราจะต้องมีทีม production ของตัวเองละ
ต้องบอกว่าอยากทำมานานแล้วแหละ
<laughs> โอเค
<laughs> แต่ว่าด้วยหลาย ๆอย่างไม่เอื้ออำนวยอะไรเงี้ยครับก็
อ่า ครับ
พอถึงจุดหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเราอยาก บางทีดึงแบรนด์เข้ามาให้มาสปอนเซอร์โรงเรียนอย่างเดียวมันก็เขาก็มองภาพไม่ค่อยออก
อืมอืม
อะไรเงี้ยพอมีเรามี media ออนไลน์เหมือนมันก็จะมีของขายมากขึ้นนะเนอะ
อ่าอ่า
เออมันก็จะ
แต่
อาจจะสร้าง awareness ให้กับแบรนด์อื่น ๆได้มากขึ้น
ครับ แต่ว่าคำนวณแล้วไหมฮะหมายถึงว่าสมมุติว่ามันมีแบรนด์จะมาให้เราทำ cooking video สักหนึ่งตัวเนี่ยแทนที่เราจะไป outsource จ้าง ทีม production มาแต่ละครั้งเนี่ย cost น่าจะสูงถูกไหมฮะ
ใช่ครับก็
อืม
จริงๆถ้าเทียบกันก็เออก็น่าจะสูงกว่าถ้าจะเป็น outsource อยู่แล้ว
ใช่ไหม ก็ถึงจุดหนึ่งก็เลยคิดว่าเฮ้ยจริงๆมีทีม in-house อะในระยะยาวน่าจะคุ้มกว่า ถูกไหมฮะเพราะว่านอกจากผลิต
ใช่ครับ
content หรือ production ให้กับคนที่มาจ้างเราเนี่ยก็คือผลิตให้กับสื่อที่เราจะต้องนำเสนอของโรงเรียนอยู่แล้วถูกไหม
ใช่มันก็คือเหมือน
ใช่ไหมฮะอืมโอเค
ทั้ง marketing ของโรงเรียนเองด้วยมันก็แชร์
อืมอืม
cost กันไป
นะฮะแสดงว่าลงเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะพวกจัดแสง lighting พวกกล้องอะไรพวกนี้ก็คือลงพอสมควรเลยลงทุนกับตรงนี้
ใช่ครับก็ซื้อเป็นของตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่านะครับ โอ้เยี่ยมเลยฮะอันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเจ้าของกิจการบางท่านถ้าคิดว่าเรามีเหมือนต้องทำ เขาเรียกอะไรนะผลิตคอนเทนต์
ใช่
เนาะแล้วมันแบบระยะยาวคิดว่าถ้าเกิดมีทีม in-house จะ work กว่าอย่างเงี้ยก็เป็นไอเดียที่นำไปทำได้นะฮะ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยว Facebook โทษทีครับ เพิ่มเติม
ก็ถ้า บางทีในส่วนมันจริงๆมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันครับจริงๆก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันแล้วแต่ว่าก็ ในอาจจะต้องไปดูในแต่ละองค์กรเองว่ามันโอเคยังอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับแต่ในส่วนของเราเราคิดว่ามีทีม in-house ดีกว่า
คุ้มกว่า
ใช่
คือแต่ละธุรกิจก็ต้องอาจจะต้องไป weight กันเองเนาะว่าจุดคุ้มทุนอยู่ตรงไหนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี้กลับมา Facebook นิดนึงแน่นอนก็ตอนนี้บอกว่าทำ production วิดีโอเอง cooking วิดีโออะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วเวลาทำมาแล้วฮะวิธีการนำเสนอหรือว่าพวกซื้อ media ต่างๆเนี่ยคุณปินซื้อเองด้วยไหมฮะ
ใช่ครับตอนนี้ก็ซื้อเองเลย
โอ้โห นี่คือเรียนรู้เองหมดเลย
ก็ใช่ครับก็จริงๆก็ศึกษามาจากหลายๆสื่อเช่นพอดแคสต์
โอเคเยี่ยม
The Flight 19 ครับ
ครับขายของ
<laughs> เออแล้วก็
ก็ครับ
อาศัยอ่านเอาลองทดลองผิดลองถูกเองอะไรเงี้ยครับ
ครับเนี่ยจริงจริงข้อนี้ผมอยากจะแชร์กับท่านผู้ฟังหลายๆท่านจริงแล้วเป็นสิ่งที่ผมพยายามจะบอกลูกค้าหลายๆเจ้าฮะว่าคืออย่างที่เคยผมเคยพูดในหลาย
อืม
EP แล้วว่าแต่ละแบรนด์แต่ละธุรกิจแต่ละกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันไม่มีสูตรสำเร็จคือไม่ได้ว่ามีสูตรนี้ปุ๊บเนี่ยใช้แล้วนะทำแล้วมันจะ work สำหรับทุกแบรนด์หรือทุกกลุ่มเป้าหมาย
อืม
คือแต่ละแบรนด์นะอย่างนี้ผมแนะนำว่ามันต้องทำเนี่ย A/B testing ทำ test and learn นะ
ครับ
validate มันว่าสิ่งที่เราทำมัน work หรือไม่ work ที่มันไม่ work เพราะอะไรแล้วที่มัน work เพราะอะไรเพื่อปรับใช้ต่ออันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากครับคุณบินนะฮะติ๊กครับ
ใช่ก็คือ ส่วนตัวมองว่าด้วยความเป็นดิจิตอลทุกวันนี้มันเปลี่ยนเร็วมาก
ครับ ใช่แล้วฮะ
การที่มี ทีม in-house เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนรายวันได้เลย
เออจริง
เออซึ่งแบบก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเหมาะสมกับสิ่งที่เราอยากจะทำอยู่ตอนนี้มากกว่า
อ่าอ่า ก็ทุกวันนี้ก็คือ optimize เองถูกไหมฮะ
ใช่ครับก็ดูกันเองเลย
ซื้อ media เองดู performance เองนะครับปรับเองนู่นนี่อะไรอย่างนี้
ฮะ
นะฮะ
แต่ว่าจริงๆก็ถ้าเทียบกันก็คงอาจจะสู้ความรู้จากฝั่งเอเจนซี่ไม่ได้ก็คงมีความรู้ในเชิงลึกมากกว่า
อ่าอ่าฮะ
เราก็เหมือนลองๆไปเรื่อยๆ
ครับ
ปรับไปเรื่อย
แต่ข้อดีของคุณบินคือในฐานะเจ้าของกิจการคือก็มีความรู้ในแง่ของธุรกิจของเราแล้วกลุ่มเป้าหมายของเรา ก็คือถ้าเอเจนซี่เนี่ยคือจริงๆก็คือรู้ก็มีรู้ลึกด้วยแล้วก็รู้กว้างด้วยเพราะมันต้องครอบคลุมหลาย
ๆใช่
vertical ใช่ไหมหลาย industry แต่ของคุณบินก็คือเป๊ะเลยก็คือหมายถึงว่า
อืม
โรงเรียนเกี่ยวกับอาหารอย่างเงี้ยฮะกลุ่มครอบครัว
ใช่ อืม
ใช่ไหมฮะที่มีลูกอะไรประมาณนี้ ก็คือจะเขาเรียกว่า
ใช่
ถ้าเกิดในแง่นั้นนะก็จะ detail กว่าเอเจนซี่แน่นอนแหละนะครับอ่ะนี้กลับมาเว็บไซต์ฮะอย่างนี้หน้าที่ของเว็บไซต์ตัวนี้ทำอะไรบ้างเอ่ยเราเก็บ
อืม
Data เก็บ Pixel ใช่ไหมฮะเพื่อทำ retargeting อะไรพวกนี้ไหมฮะ
จริงๆ <laughs> ยังไม่ได้
ยังไม่มี
set up Pixel เลย
อ๋อยังไม่ได้เสร็จแล้วฮะไม่เลยคุยกันได้ครับโอเคแต่ก็พยายามทำอยู่
เออ แต่ว่าก็ ยังไม่ค่อยเข้าใจมันนะว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้ก็ที่เริ่มทำบล็อกก็หวังว่ามันจะช่วยในเรื่องของแบบ
อ่า โอเค
SEO
อ่าฮะอ๋อใช่ได้อันดับหนึ่งเลยนะฮะอันนี้ต้องทำคอนเทนต์มาเยอะๆก่อนแล้วก็มี
ที่ทำให้คน อืม
keyword ที่เกี่ยวข้องกับเรา ถ้าคอนเทนต์ดีนะฮะแล้วก็มีแชร์ออกไปใน
ใช่
Facebook ของเราด้วยมีซื้อ media เพิ่มเติมด้วยอย่างเงี้ยต่อไปมันก็จะทำให้ ranking ของSEO และ Search Engine เนี่ยมันก็จะดีขึ้นด้วย
อืม
นะฮะอันนี้ดีเลยครับ งั้น
ฮะ
หน้าที่ของเว็บไซต์ตอนนี้ก็คือให้ข้อมูลที่เป็นบล็อกใช่ไหมฮะแต่อาจจะไม่ได้เริ่มทำเรื่องของเก็บพิกเซลเพื่อจะไปทำ
ครับ
retargeting อันนี้น่าจะเป็น plan ต่อไป
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
โอเคเลยครับอ่ะทีนี้ก็ตอนนี้แน่นอนก็มีเว็บไซต์มี เมื่อกี้บอก IG นะฮะมี Line Ad แล้วก็มี Facebook ที่ใช้เยอะและ YouTube เนี่ยฮะมีทำอะไร YouTube บ้างไหมครับ
จริงๆเพิ่งเริ่ม เพิ่งอัปโหลดไปเองเนี่ยครับประมาณ 2-3 วันนี้
อ่าครับ โอเค
<laughs> เออก็เป็นพวกวิดีโอที่เราทำก่อนหน้านี้มาแล้วก็อัปโหลดเข้าไป
อืมอืม โอ้โหจริงๆจริงๆอย่างแนะนำถ้าเกิดเป็น
แต่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจมันอยู่ดีนะ
YouTube อะในคุณบินมีคอนเทนต์เยอะอยู่ละยิ่ง cooking วิดีโอนะมันเป็นวิดีโอเขาเรียกว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่เขาเรียกว่า evergreen ใช่ไหมฮะ
อ่ะ
คือมันอยู่ได้ตลอดพวกคอนเทนต์เกี่ยวกับ
อืม
cooking อะ ความยาวต่อวิดีโอประมาณเท่าไหร่นะ โดยเฉลี่ย
ประมาณ จะพยายามไม่ให้เกินนาทีครึ่งครับ
อ๋อ
อ๋อ
จริงๆถ้า มีแบบเขาเรียกว่าเวอร์ชันที่มันยาวกว่านี้นิดหนึ่งสัก3 นาทีนะอันเนี้ยจะ work เลยฮะเพราะว่าอีกหน่อยให้
สำหรับ YouTube นะ
เขามาลงโฆษณากับเราเออใน YouTube ก็เปิดเลยว่าเนี่ยเปิดให้
อ๋อ
YouTube มาลงโฆษณาแล้วเราก็ รับเงินจาก YouTube อะฮะ ลองดูลองดู
อ๋อ แต่ต้องเกิน3 นาทีขึ้นไปอะ
ก็ไม่ จากข้อมูลฮะคือถ้ามันของ YouTube เนี่ยยิ่งยาวก็ยิ่งดี คือลองสังเกตได้ YouTube วิดีโอมันจะเฉลี่ยประมาณ8นาที9นาทีอะฮะ
อืม
แล้วก็ระหว่างที่เราดูก็จะมีเช่น โฆษณา bumper ad ข้างบนตรงข้างหน้าบ้างหรือไม่ระหว่างที่เราดูวิดีโอใช่ไหม in stream ฮะดูอยู่มีโฆษณาขึ้นอย่างเงี้ยคือถ้าวิดีโอมีความยาวระดับหนึ่งอ่ะมันก็สามารถเขาเรียกว่ามีช่องมีความยาวพอให้เขามาใส่โฆษณาให้กับเรา
อืม อ่า อืม
ประมาณนั้นนะลองดูฮะนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ นะฮะ
น่าสนใจมากครับ
ครับ อ่ะก็อย่างนี้ปิดท้ายอย่างนี้ดีกว่าฮะก็อยากให้คุณบินลองฝากเจ้าของกิจการท่านอื่นๆที่ฟังอยู่นะว่า สำหรับคนที่ทำ marketing เอง นะฮะโดยเฉพาะ Digital Marketing เนี่ย ควรจะต้องมี mindset แบบไหนแล้วก็ควรจะไปหาความรู้ที่ไหนนะฮะแล้วก็ควรจะทำอะไรบ้างครับคุณบิน
ก็ จริงๆแล้วความรู้ก็น่าจะหากันได้ออนไลน์นี่แหละ <laughs> จริงๆก็เล่น Facebook ก็จะมีแบบเพจที่เขา ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับ
อยู่เยอะแยะ
อ่าฮะ
อะไรเงี้ยครับแล้วก็ จริงๆ mindset ของเราคือมันคงต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ครับ
และเร็ว
อืม
แล้วก็ เหมือนพอเราหาความรู้ไปใหม่ๆเรื่อยๆเราก็จะปรับตัว แล้วก็ตามทัน
อืมโอเคอันนี้เรายังไม่พูดถึงเรื่อง train คนเนาะตอนนี้คุณบินยังทำเองหมดเรียนรู้เองทำเองอยู่หมดเลยใช่ไหมในแง่ของ การทำตลาดการทำการตลาดนะฮะ
ใช่ครับแต่ว่าเราก็จะมีทางที่บอกในเรื่องของแฟรนไชส์ที่บอกไปตั้งแต่แรกว่า
ใช่ไหมฮะโอเค อ่าครับ
มันก็จะมีเจ้าของสาขาแฟรนไชส์แต่ละสาขาซึ่งเขาก็จะรู้ตลาดในส่วนของสาขาเขามากกว่าเรา
อ่าโอเค ของเขาอืม
อะไรเงี้ยครับเราก็จะมีการประชุมกันบ่อยๆเพื่อที่จะ
ก็เหมือนทำเวิร์กช็อปเหมือน training ไกลๆเนาะเวิร์กช็อปอะไรประมาณนี้
ทาง
โอ้ดี
เพื่อให้เขา feed ข้อมูลมาแล้วเราก็เอามาปรับใช้กับในส่วนกลางของเราเอง
อืมได้ฮะดีเยี่ยมเลยฮะอ่ะปิดท้ายนี้อยากให้ฝากร้านเลยนะไม่ว่าก็เป็นเรื่องของโรง service ของโรงเรียนหรือว่า service ที่คุณบินรับทำเรื่องของ production แล้วก็ ออกสื่อออกไปเนี่ยฮะมีอะไรบ้างคุณบินให้ปิดท้ายฝากร้านได้เต็มที่เลยครับ
ก็ในส่วนของโรงเรียนเองอะครับตอนนี้ก็มี6สาขาที่ทองหล่อที่เซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลปิ่นเกล้าอุดมสุข
ครับ
วัชรพล
ฮะ
แล้วก็สาขาใหม่ที่เพิ่งเปิดเลยครับที่พระราม2
อ๋อครับ
ฮะ แล้วก็ เรารับสอนตั้งแต่เด็กตั้งแต่ขวบครึ่งเลยครับ
ครับ
ไปจนถึงผู้ใหญ่เลย
ผู้ใหญ่ด้วยครับ
ฮะแต่ว่าก็จะเน้นเด็กเป็นหลัก
อ่าฮะครับ
แล้วในส่วนของออนไลน์เองก็จะมี media มี production วิดีโอ production ที่ทางแบรนด์ถ้าแบรนด์ไหนสนใจก็
ครับ
ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ
แบรนด์ที่เป็น product ที่น่าจะเกี่ยวกับครอบครัวเนาะแน่นอนเรื่องของอาหารทั้งหลายนะฮะ
ใช่ฮะ ทั้งอาหารทั้งเด็กครอบครัวได้หมดเลยครับ
ครับ เยี่ยมเลย นะฮะติดต่อช่องทางไหนครับให้ฝากต่อเข้าไปที่
ที่เว็บไซต์ก็ได้ครับเป็น
ครับ
a แล้วก็ขีดกลาง littlesomething.com
ครับ ครับ
ครับก็จะมีข้อมูลติดต่ออีเมลเบอร์โทรอยู่ในนั้นหมดเลย
ครับ
หรือว่าถ้าเข้าไปดู Facebook เราดูคอนเทนต์ก่อนก็ได้ครับที่
ครับ
A little something official ครับ
ก็จริงๆ search a little something เนี่ยน่าจะขึ้นเลยบน Facebook นะครับ
ก็น่าจะขึ้นอยู่แล้ว ใช่ครับ
อ่ะนะครับวันนี้ก็ขอบคุณบินมากนะฮะที่มาให้ความรู้กันมาแชร์ประสบการณ์ในฐานะเป็นเจ้าของกิจการนะฮะที่ทำ marketing เองจริงไม่ใช่ marketing อย่างเดียวที่บอกทำทุกอย่างเองนะฮะก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะฮะที่ฟัง EP นี้นะครับก็วันนี้ขอบคุณบินมากนะครับที่ให้สละเวลานะครับมาอัดพอดแคสต์กันนะไว้ครั้งหน้ามีโอกาสอีกเดี๋ยวชวนมา พูดคุยกันใหม่ นะครับได้ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ได้เลยครับ สวัสดีครับ